ทุกอย่างบ่มีติ เอาลงไป เป้าจะกะสิว่านกะอีกแล้วว่านกะมันห่าง คือสิบ่พอนะ เขาว่านกันน้ำไหล มันบ่เกิด <coughs> ดินหาเอ้ย หาเอ้ย ได้แล้ว ใส่หัว เอามาบอกอะ ถนัดนัก น้ำทาเก็บหอยซื้อๆนี่เลยอยากเล่นน้ำ น้ำทาเก็บหอยซื้อๆนี่เลย เอาลงไป เป้าจะกะสิว่านกะอีกแล้วว่านกะมันห่าง คือสิบ่พอนะ นี่น้อยหนึ่งเลยนะนั่นน่ะน้อยหนึ่ง เห็นว่าดำๆเหยียบ เห็นว่านั่น โอ้ยเหยียบแม่ <laughs> นี่แม่ประกันนี่แม่เอ้ เหี้ยหอย หอยเชอรี่ เอาเจ้าของ เอาลงไป เป้าจะกะสิว่านกะอีกแล้วว่านกะมันห่าง คือสิบ่พอนะ บดคือกับว่าแห้ง คือแห้งอย่างพี่น้องมันต้องตกบนคืนเนี่ยเมื่อคืนนี่ ตกดินลิ้นแสะแสะโอ้ยซ้ำมันเหล่นน้ำมาหลุด ข้างขา เบิ่งนิดหน่อยรอเหล่นน้ำพี่น้อง มีวะ จกหายังเลยดิแม่ <laughs> มันลงขุมถอดรองเท้าปีนั่น ได้ถุงที่เอาบ่นี่ ได้เราบ่นี่ มา หาบ่ได้ใส่รองเท้า เอา ตกหรอกนั่นเห็นบ่ ตกหรอกเว้ย ไหนไปพวกนู้นดำๆคุ้มอยู่นั่น แม่นบ่ บ่แม่นขี้เปียง รอเล่นน้ำตัวนี่ ถือเอาถือรองเท้าเอาอย่าลงไปอย่าลงไป ตาว่ากัดคือบ่ดีแฮงเถอะวะ น้ำให้นี่มันบ่ได้ไถหูดมันสะอาด ได้หญ้า โอ้ยเนาะ บ่แล้วบ่ก็ได้ดอกมันบ่หลายปานนั้น ในซีน บ่หลายหน่วยไว้กัดอยู่นี่ว่าไข่กบ อันนี้คือไก่กบไข่กบไข่กบไข่กบ ไปจะเห็นมันสิแตก ไข่กบหลายอยู่ มาไว้ทำมาสอนกินหัวเขาเสียสิได้ดำนาเขาก็สิได้กินหัวพอดี เดี๋ยว กัดพอเห็นหงที่กัด เด้ เก็บกัดไปเก็บหอยไปเก็บไหมโอ้ทำทาเหรียญน้ำ ซื้อๆดอกหอยก็บ่ได้ดอก ทำทาอยากเหรียญน้ำซื้อๆกาอีกแล้ว ให้บักใจ กาห่าง มีบ่ ใส่เอามาเบิ่งดู หอยน่ะมีบ่มาเบิ่งไปย่างหาเบิ่งหอยดู มีหอยบ่ เปียกบ่หรอกลากนั่นน่ะ ย่างหาเบิ่งหอยดูหอยมีหอยเชอรี่หลายหลาย รอเหรียญน้ำ เก็บกัดไปเก็บหอยไปเก็บไหมโอ้ทำทาเหรียญน้ำ ซื้อๆดอกหอยก็บ่ได้ดอก ทำทาอยากเหรียญน้ำซื้อๆ เปียง รอเหรียญน้ำตัวนี่ ถือเอาถือรองเท้าเอาอย่าลงไปอย่าลงไป หอยหนึ่ง ได้ไปเก็บให้ใหญ่ๆหุ่นให้โดดเดียนในมอง นั่น นั่น มีวะ จกหายังเลยดิแม่ <laughs> มันลงขุมถอดรองเท้า ไปย่างหาบ่หอยดู มีหอยวะ เปียกบ่หรอกลากนั่นน่ะ ย่างหาบ่หอยดูหอยหนึ่ง ได้ไปเก็บให้ใหญ่ๆหุ่นให้โดดเดียนในมอง นั่น นั่นแห้งมึง นั่นแม่ดำๆเห็นไหม นี่แม่ นี่แม่ เออ โอ้ยหนึ่ง ได้ไปเก็บให้ใหญ่ๆหุ่นให้โดดเดียนในมอง นั่น นั่น บดขึ้นกับว่าแห้ง ว่าแห้งอย่างพี่น้องมันต้องตกบดขึ้นเนี่ยเมื่อคืนนี่ ตกดินแสะแสะโอ้ยซ้ำมาเล่นน้ำมาหลุดเก่า เออไปเล่นหมองเก่าปูกะบ่มัน ฝนนี่ตก เอาหอยพี่หอย เพื่อทุ่งยางครับ โอ้ยเนาะ บ่แล้วบ่ก็ได้ดอกมันบ่หลายปานนั้น ในซีนุ ใส่ มาขี่ตัว เจ้ามาขี่ตัว ขี่ตัวกับขี่ตัว นี่เด้ โอ้ได้หลายเว้ยได้หลายเว้ย ก็ได้หลายแล้ว ก็ได้ไกลแล้วสำเร็จแล้วครับ กัดบ่เห็นหงที่กัด เด้ โอ้ได้หลายเว้ยได้หลายเว้ย ก็ได้หลายแล้ว ก็ได้ไกลแล้วสำเร็จแล้วครับ กาอีกแล้ว ให้บักใหญ่ กาห่าง คือสิมีบ่ ใส่เอามาเบิ่งดู หอยน่ะมีบ่มาเบิ่งเบียง รอเล่นน้ำตัวนี่ ถือเอาถือรองเท้าเอาอย่าลงไปอย่าลงไป โอ้ยเนาะ บ่แล้วบ่ก็ได้ดอกมันบ่หลายปานนั้น ในซีนตกหรอกนั่นเห็นบ่ ตกหรอกเว้ย ไหนไปพวกนู้นดำๆคุ้มอยู่นั่น แม่นบ่ บ่แม่นขิดโอ้ยเปลี่ยนหน่วย
เลย
หลังเงืดไหล โอ้เปลี่ยนหน่วยแบบนี้ ถนัดนัก น้ำทาเก็บหอยซื้อๆนี่เลยอยากเล่นน้ำ น้ำทาเก็บหอยซื้อๆนี่เลย แห้งมึง นั่นแม่ดำๆแม่ นี่แม่ นี่แม่ เออ โอ้ย หอยหาหอยหาหอย หาได้ไปหอย ไปยี่นี่รถไถนะ ขาดนะ ขาดนะสิวะ โอ้ยเนาะ บ่แล้วบ่ก็ได้ดอกมันบ่หลายปานนั้น ในซีน ทุกอย่างบ่มีติ หอยมีหอยเชอรี่หลายหลาย รอเล่นน้ำมีหอยวะ มันให้เขาผายคือหอยหลายแถวอะ ให้เขาว่านหอยหลายว่าสมพ่อคนเรามีหอยเป็นกี่ตัวซื่อๆ ว่าทำมาสอนกินหวก มันสิพอแบะแบะมันสิแบะเร็วๆมันสิบ่แบะพะนะมันสิบ่เร็วๆเอาว่าทำมาสอนกินหวกหาบ่ได้ใส่รองเท้า เอา มีวะ จกหายังเลยดิแม่ <laughs> มันลงขุมถอดรองเท้าเก เดี๋ยวหอย หอยเชอรี่ เอาเจ้าของ น้ำบัวกันคุ้มปู น้ำใสดีดี ให้นี่คือหอยบ่หลายวะ ให้นี่คือ เก็บกัดไปเก็บหอยไปเก็บไหมโอ้ทำทาเหรียญน้ำ ซื่อๆดอกหอยก็บ่ได้ดอก ทำทาอยากเหรียญน้ำซื่อๆตาเว้นหุงน่ะ นั่นนี่เอาไปก้อย ใส่หัวผิดครับ โอ้ เปลี่ยนหน่วย
เลย
หลังเงืดไหล ว่าเปลี่ยนหน่วยแบบนี้ เก่า เออไปเรียนหมองเก่าปูกะบ่มัน ฝนนี่ตก เอาหอยพี่หอย ว่าทุ่งยาง ว่าหลายหน่วยไว้กัดอยู่นี่ว่าไข่กบ อันนี้คือไก่กบไข่กบไข่กบไข่กบ ไปจะเห็นมันสิแตก มีเดี๋ยวหุ่นอยู่อันหุ่นอยู่รอบบ้าน นี่ดอก ครับ มาถือเอาถือรองเท้าเอาเออถือรองเท้าเอาอย่าไปเถอะเพิ่นเลื่อนไปเล่นหมองเก้าพุ่นอ่ะ ไปเล่นหมองเก้าพุ่น ไปเล่นหมองเก้าไปเล่นหมองเก้า เออไปเล่นหมองเก้าปูกะบ่มัน ฝนนี่ตก เอาหอยพี่หอย ว่าทุ่งยางกัดบ่เห็นหงที่กัด เด้